ปู่แรดเฒ่า หนึ่งในตัวละคร PVP สายถึกน่าเกลียดน่ากลัว ที่ใครหลายๆคนได้เจอต่างก็ขยาด ทั้งถึก ทั้งอึด ตีไม่เข้า เคล็ดลับความสามารถอะไรกันนั้น ที่ทำให้ top เซิร์ฟต่างๆเลือกใช้ วันนี้จารย์แจ็ค WineNight Gamer จะพามารีวิว หนิวเกา ปู่แรดของเรา จะมีความสามารถอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์รีวิวตัวละครกับหนิวเกา และ ปู่แรดของเรานั่นเอง1 ใน 4 นะครับ ผู้อาวุโสสำนักถัง โดยวิญญาณยุทธของเขาก็คือแรดหุ้มเกราะนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเจอบ้างแล้วนะ ตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่ง ที่ที่ได้เจอสุดๆเลยนะครับ ก็คือ PVP บอกได้เลยว่าถ้าเห็นเซตแล้วมีตัวนี้ เซตถึกบวกตัวเนี้ย กดออกได้เลยนะ คือถังห้าวอ่ะทุบค้อนแตกอ่ะยังทุบไม่เข้าอ่ะ คือมันถึกสุดๆแบบ ถึกจนไม่รู้ว่าจะทำยังไงในการต่อสู้แล้วอ่ะ อันนี้พูดเลยนะว่า เคยเจอมากับตัวหลายครั้งมากๆ โดยแบบจักรพรรดิเทียนโตหรือว่า PVP Beta คือถ้าเจอทีมถึกนะ แทบจะกดออกได้เลยมันเสียเวลาสู้เลยอ่ะต่อให้เราบัฟสุดๆแค่ไหนนะครับ เราไม่มีทางตีต้านความสามารถในความลดความเสียหายทั้งความอึดและเพิ่มเลือดพวกเขาได้เลย เดี๋ยวดูนะครับวันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer เนี่ยจะพามารีวิวนะ ปู่แรดความสามารถมีอะไรกันบ้างที่หลายคนอาจจะประยุกต์ใช้เอาไปลง PVP ทำทีมถึกทำทีมอึดในแบบฉบับของตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ปู่แรดนะครับก็อยู่ในสายป้องกันจะเหมือนสายช่วยเหลือนะครับ จะมีด้วยกัน2สายนั่นคือดอกไม้และกิเลนครับ เรามาเริ่มกันที่ดอกไม้กันก่อนนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 1 รูปแบบดอกไม้ ทักษะวิญญาณที่ 1 แรดทลายสิ้น หนิวเกาเสียสละเลือดตัวเอง 20% เพื่อที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรู โดยความเสียหายคือ 169% ของพลังชีวิตสูงสุดของหนิวเกา ท่านี้ ใช้แล้วนะครับ เราจะไม่มีทางเลือดต่ำกว่า 1 นั่นเอง ถึงเราจะเสียเลือดไปเรื่อยเสียเลือดไปเรื่อย แต่ว่าเลือดที่เราเสียจะไม่ลดไปต่ำกว่า 1 หรือว่าเราจะไม่ตายจากการใช้ทักษะนี้ ระดับวงแหวนวิญญาณ 1,000 ปี เพิ่มความเสียหาย 10% จากพลังชีวิต สูงสุดของเรานะครับ 10,000 ปี เมื่อมีเลือดมากกว่า 50% ทักษะนี้จะใช้เกจลดลง 1 เกจ 25,000 ปี เพิ่มความเสียหาย 14% เพิ่มเติมจากพลังชีวิตสูงสุด 16% ที่ 50,000 ปี และ 18% ที่ 100,000 ปี เป็นท่าที่หลายๆคนอาจจะเคยโดนชนกันมาแล้วนะครับ โอ้โห ท่านี้มันขึ้นอยู่กับว่าเลือดของนิวเกาเยอะมากแค่ไหน อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ ถ้าเราใส่ออฟเลือดไปเยอะๆ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มาก เลือดเยอะแล้วทักษะแรง และจะทำให้เราสร้าง damage ได้ถึงแม้เราจะเป็นสายป้องกันก็ตามนะ วงแหวนวิญญาณที่ 2 รูปแบบดอกไม้ ทักษะวิญญาณที่ 2 เกาะแรดคุ้มกาย หลังจากเริ่มต้นการต่อสู้ นิวเกาเพิ่มเกาะแดงเพิ่มเกาะแรดให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน 3 ระดับ โดยแต่ละระดับจะเพิ่มพลังชีวิตขีดจำกัดสูงสุดของแต่ละคน โดยจะเพิ่มพลังชีวิตมาให้ 36.65% แต่ว่าจะลดลง 1 ระดับเมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบ เท่ากับว่ามันจะอยู่กับเรา 3 รอบหรือว่า 3 turn นั่นเอง เว้นแต่ตัวนั้นจะเร็วมาก หรือว่าตัวที่ถูกเร่ง turn อะไรเงี้ย มันจะนับรอบการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะอยู่ด้วยกัน 3 รอบ เรียกได้ว่าทีมไหนเป็นทีมไวแล้ว มาเจอนิวเกาเนี่ย ฝั่งเราเลือดเยอะมากเลยนะ ได้ทักษะเนี่ย ยืนแอนอกรอรับ damage ได้เลยครับ สบายๆ ระดับวงแหวนวิญญาณ เพิ่มเติมความสามารถทักษะวงแหวน เมื่อถูกโจมตีร้ายแรง หรือว่าถูกโจมตีบาดเจ็บสาหัสสูงสุด ที่มันทำให้เกิดความเสียหายแรงเกิน 40% ของพลังชีวิตสูงสุด เราจะเสีย buff เกราะไป 1 ระดับ เพื่อลดความเสียหายลง 60% โกงโคตรโกงมากๆ โกงสุดๆ สมมุติว่าเราเลือด 100 แล้วโดนถังห้าวโจมตี ความเสียหายที่ถังห้าวสร้างมากกว่า 40 ถังห้าวสร้างความเสียหายไป 70 เราจะเสียสัญลักษณ์เกาะแรดที่เราได้รับจากหนิวเกา1สัญลักษณ์นะครับ มันเราได้ 3 ระดับ เสียไป 1 ระดับ เพื่อทำให้เราเนี่ยรับความเสียหายนั้นเบาลงถึง 60% มันโกงมากทักษะเนี้ยสายต้นเกมสู้ยากมาก เราต้องไปหวังตอนช่วง turn ที่ 3 เป็นต้นไปที่เขาหมดทักษะในการช่วยเหลือนี้แล้ว มันอยู่ 3 รอบอะกว่าจะถึง 3 รอบแล้วก็แบบโอ้โหวัดความอึดกันตายครับ ระดับวงแหวนวิญญาณ 10,000 ปี ลดความเสียหายเพิ่มเป็น 66% 25,000 ปี เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะเพิ่ม สัญลักษณ์ เกาะแรดคุ้มครองเป็น 4 ระดับปกติแค่ 3 อันนี้เพิ่มให้ 4 เลย 50,000 ปีลดความเสียหายเป็น 72% และลดความเสียหาย 78% ที่ 100,000 ปี นี่เรียกได้ว่าเคล็ดลับความถึกครับ ถึกแบบโอ้โหเลยอะ่ะ พอเรามาแปลดูแล้วโอ้โหเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่จันไม่เคยจับมาก่อนนะไม่เคยเล่นเลย วงแหวนวิญญาณที่ 3 กันบ้างนะครับวงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบดอกไม้ทักษะวิญญาณที่ 3 เกาะกำปั้นแรด สร้างความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดของนิวเก้าและได้รับเกาะเท่ากับ 15% ของพลังชีวิตที่หายไปเป็นเวลา 1 รอบ 1,000 ปี โล่ได้รับเพิ่มขึ้นเป็น 20% 10,000 ปีเกาะไม่ต่ำกว่า 8% ของพลังชีวิตสูงสุดนิวเก้า 25,000 ปีโล่ที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็น 25% 50,000 ปีเกาะที่ได้รับจะไม่ต่ำไปกว่า 12% ของพลังชีวิตสูงสุดนิวเก้า 100,000 ปี ระยะเวลาโล่เพิ่มขึ้นเป็น 2 รอบนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 4 รูปแบบดอกไม้ทักษะวิญญาณที่ 4 โล่และ โล่เกาะแรดพิทักษ์กาย นิวเกาเข้าสู่สถานะป้องกัน ในระหว่างที่นิวเกาอยู่ในสถานะนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้ โดยความเสียหายที่ได้รับของฝั่งเราทั้งหมดทุกคนจะลดลง 35.48% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 40% การใช้ทักษะนี้จะลดลง 1 เกต ระดับวงแหวนวิญญาณ 1,000 ปี เมื่อเข้าสู่ท่าป้องกัน ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 24% ของพลังชีวิตสูงสุดนิวเก้า 10,000 ปี ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเป็น 34% ของพลังชีวิตที่เสียไป 25,000 ปี หลังจากออกจากท่าป้องกันนะครับ คือท่าที่เราตั้งรับเนี่ย ฟื้นฟูเกตให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม 2 เกต โอ้โห เรียกได้ว่าอะไรจะขนาดนี้ครับ 25,000 ปี หลังจากออกจากท่าป้องกันอันนี้ไปแล้ว 50,000 ปี ฟื้นฟูเพิ่มเป็น 54% และ 64% ที่ 100,000 ปีนะครับ เจ๋งจัดจัด แม่เจ้ามันเสริมความถึกให้ไม่พออีกเหรอ มันจะถึกไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปใช้กันดูนะครับ ในสถานการณ์จริงๆว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับปูนิวเก้า ต้องลอง มาเริ่มต้นการต่อสู้ครับ เริ่มปุ๊บ นี่ครับเห็นไหมสัญลักษณ์ด้านล่างครับที่เป็นโล่สีม่วงเราได้รับสัญลักษณ์จาก ปู่แรดของเรานะครับ มา4ระดับเห็นไหมเป็นเลข4นะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าถึกๆอึดๆกันไปเลย ไม่ต้องกลัวนะในช่วง3 turn นี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะเสริมความถึกให้มากขนาดไหนแต่เล่นสายโจมตีไปก่อนเนาะเริ่มที่ทักษะที่1กันก่อน ทักษะวิญญาณที่1แรดทลายสิ้น นี่ครับโจมตีตามค่าพลังชีวิตของ ปู่แรดของเรานะครับยิ่งเราเล่นสายที่ทำให้เขามีเลือดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหรือว่าสายออฟวงแหวนที่เป็นเลือดมันยิ่งจะเป็นผลดีสำหรับตัวปู่แรดมากๆเลย ดูดิจะเข้าแค่ไหนครับตูม ไม่เข้าเลยครับ โอ้โห โอ้โหคือวัดกันที่ตัว support นะเพราะว่าตัว support มันบางไง อ่ะเราก็ถือว่าโดนไปพอประมาณเลยนะครับ เพราะว่ายังไงฝั่งเขานี่ก็สร้าง damage แรงอุ้ย stun ทุกตัวเลยเหรอ แล้วก็ตีธรรมดากันไปก่อนนะครับ อ่ะเรามาลองทักษะ4นะครับที่มี option ที่เรียกว่าพิเศษมากๆเลยอย่างที่บอกไปนะลุยกันเลย นะครับเข้าสู่สถานะตั้งรับนะครับ แล้วเพิ่มเลือดให้เราและตัวเองด้วย ฮิวเลือดให้ได้อีกนะบอกเลย ดูดิ ทีมถึกมากๆเลยครับ ถึกสุดๆถึกแบบถึกยังไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน สบายมากครับมีปู่แรดในทีม โอ้ PVP นี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ น่าเกลียดมากแต่ว่าต้องดูสัญลักษณ์นะครับอยู่4 turn เดี๋ยวมันใกล้จะหมดละ งั้นปิดฉากถังห้าวถังซานคอน ตีธรรมดาครับ ถ้ามีตัวสายช่วยเหลือด้านเลือดอยู่ในทีมเพิ่มอีกนะ อย่างอันนิ่งอยู่นะโอ้โหแจ่มมากๆครับ แต่ว่าในสถานะนี้เห็นไหมครับสังเกตว่า turn ของปูแรดจะไม่มาเลยเพราะว่า ใช้ทักษะป้องกันเนี่ยมันเลยล่น turn ของเขาหายไปเยอะมากครับ เป็นไงเรียบร้อยนะครับ เราได้เห็นความอลังการของความอึดนะครับเรียกได้ว่ารถถังฝั่งทนยังเรียกพี่เลยนะสำหรับฝั่งของดอกไม้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฝั่งของทางด้านของกิเลนกันบ้างนะว่าความสามารถของหนิวเกาเนี่ยจะมีอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะเดี๋ยวลองดูเลย ทักษะวิญญาณที่1นะครับเริ่มกันที่วงแหวนแรกเลย วงแหวนวิญญาณที่1รูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่1กายแรดทะลวงสิ้น สร้างความเสียหายต่อพลังชีวิตสูงสุดของหนิวเกา 29.70% ให้กับศัตรูทั้งหมด ระดับวงแหวนวิญญาณสร้างความเสียหายเพิ่มเติม จาก พลังชีวิตนะครับ 25% 10,000 ปี 30% 25,000 ปีเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 60% 50,000 ปี สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับจากพลังชีวิตที่สูญเสียไปเนี่ย 35% และ 40% ที่ 100,000 ปี วงแหวนวิญญาณที่2รูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่2ตาแรดพิโรธ ลดความเสียหาย ที่ตัวเองจะสร้างได้ลง 42.30% ในแต่ละรอบจะสุ่มศัตรูที่จะเข้าสู่สถานะ ตราแรดนะครับเป็นเวลา1รอบโดยเอฟเฟกต์ตราแรดนี้ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์นี้จะไม่สามารถโจมตีคนอื่นได้จะโจมตีใส่ได้เฉพาะหนิวเกาเท่านั้นนะครับ และมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังโจมตีพลังป้องกันและพลังชีวิตที่ใช้ในการท้าดวลกันด้วย ระดับ วงแหวนวิญญาณ 1,000 ปีความเสียหายของหนิวเกาต่อศัตรูที่ติดสถานะตราแรดเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% 40% ที่ 10,000 ปี 25,000 ปี การเสริมสถานะต่างๆจะไม่สามารถสร้างให้กับศัตรูที่ติดสถานะตราแรดได้ และสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดตราแรดเพิ่มขึ้น 60% ที่ 50,000 ปี 100,000 ปี ศัตรูที่ติดตราแรดอยู่นะครับจะไม่สามารถรับ buff ที่ได้จากเพื่อนร่วมทีมได้เรียกได้ว่าเพื่อน buff มาใช้ไม่ได้เลย 100,000 ปีนี้ถือว่าเจ๋งอยู่เหมือนกันนะ วงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบกิเลนทักษะวิญญาณที่ 3กำปั้นแรดคุ้มคลั่ง โจมตีศัตรู และการโจมตีศัตรูอีกครั้งหนึ่ง โดยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นอีก 40% หากเราโจมตีศัตรูตัวเดิมๆที่เราโจมตีเมื่อ turn ที่แล้ว ระดับวงแหวนวิญญาณ ความเสียหายเพิ่มเติมเพิ่มเป็น 80% 10,000 ปี หากว่าหนิวเกาสังหารศัตรูได้ เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายจะคงอยู่ไม่หายไป 25,000 ปี เอฟเฟกต์ความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 120% 50,000 ปี 160% และ 100,000 ปี หากมีศัตรูตายในการต่อสู้ เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายจะไม่หายไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นทางด้านของ 10,000 ปีเนี่ย ปู่แรดต้องเป็นคนฆ่าครับ เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายถึงยังคงอยู่ แต่ถ้าหากเป็น 100,000 ปีเนี่ย ใครก็ได้ฆ่าครับ ขอแค่มีศัตรูตาย เอฟเฟกต์มันก็ยังคงอยู่เลย ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ดีขึ้นมากๆ แต่ว่าเรามาเล่นแนวถึกคงไม่ จัดวงแหวนแสนปีมาให้จัดจ้านขนาดนี้หรอกนะสำหรับตัวที่เป็นตัวแท้งนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องสร้างความเสียหายมากมาย วงแหวนวิญญาณที่ 4 รูปแบบกิเลน ทักษะวิญญาณที่ 4 โทสะและสังหาร สร้างความเสียหายต่อพลังชีวิตของนิวเกาทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีใส่นิวเกาทักษะนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10% สูงสุด 50% เรียกได้ว่าเป็นการสะสมความเสียหายยิ่งมีคนตี ยิ่งมีคนตี ยิ่งมีคนตี ยิ่งใช้ทักษะนี้สวนกลับไปก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ระดับวงแหวนวิญญาณ 1,000 ปี stack ความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 15% สูงสุด 75% 10,000 ปี 20% สูงสุด 100% 25,000 ปี หลังจากครบ 5 ครั้งแล้ว หรือว่าหลังจากการโจมตีครบ 5 ครั้งแล้ว ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 50% 50,000 ปี stack เป็น 25% สูงสุด 150% และ 100,000 ปี 30% เก็บได้สูงสุดถึง 150% กันเลย เรียกได้ว่าเป็นสายเคาน์เตอร์ของจริงเลย ยืนรับและสวนกลับนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง มา เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ stun เบญจมาศไม่โดน stun ไม่เป็นไร อันนิ่ง buff ความเร็วขึ้นมา ถือว่าเร็วขึ้นเยอะ โอ้โห แรงมาก เราเล่นสายโจมตีนะครับ มันก็เลยแรง นี่ให้ปูแรดเฉยเลย ปูแรดชน ทักษะวิญญาณที่1นี่ครับ ชนศัตรูแล้วนะครับ เห็นไหม มันจะสุ่มศัตรูนะครับ ทำให้ติดสถานะตาแรดเนี่ย เขาจะโจมตีคนอื่นไม่ได้เลย จะต้องโจมตีใส่ปู่แรดนิวเก่า นิวเก่า <laughs> นิวเก่าของเราเท่านั้นนะครับ นิวเก่าเฉยเลย หิวอะไรครับเนี่ย เราต้องให้เกรดนะครับ การโจมตีแบบปกตินะ อ้าวหลุดเฉยหลุดการโจมตีเหรอ อ้าว มีการตายเกิดขึ้น นี้ต้อง กำจัดจุดอ่อน ไม่ทันได้ใช้เลย เดี๋ยวเรามาใช้ดูอีกสักครั้งนึงนะครับเมื่อกี้ทักษะยังใช้ไม่ครบเลย รีบสวนเข้าไปหน่อยเมื่อกี้ มา เพิ่มเกรดให้ปูแรกของเราเลยนะครับ พื้นสตันมาก็สตันไปอีกรอบสิ ตีธรรมดานะครับอ่ะเราลองใช้ทักษะที่4ฝั่งเขาเกรดเยอะขนาดนี้เขาจ้องโจมตีเรามาแน่นอน ทักษะที่4ใส่ตัวนี้ ให้เกียรติไป โจมตีมา โอ้ ถ้าจะไม่เข้าใจทักษะผิดนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นคนเล่นกิเลนหรอก เพราะว่าดอกไม้มันโหดมากครับ ทักษะวิญญาณที่1โดนแล้ว ปุ่ม ปูแรดบอกว่าแค่นี้สกิดครับ มาเลย ถังซานบอกว่าสบายๆครับถังซานคอนี่เป็นอะไรที่ถึกมากนะ ปิดฉาก ปูแรดโจมตีธรรมดาครับ นี่ เอาจริงๆนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าสายกิเลนเนี่ยจะมองว่าประโยชน์มันไม่ค่อยได้ มากมายเหมือนสายของ ดอกไม้นะครับที่เพิ่มความถึกได้ดีกว่าและฮิลได้ด้วยนะ เหมือนมารีวิวถังซานคอสยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวปู่แรดของเรานะครับ ปู่หนิวเกาของเราเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เสริมความถึกให้กับเราได้แบบมหาศาลบานตะไทยมากนะ เรียกได้ว่าตัวบางๆอย่างถังยี่หัวเนี่ยโดนโจมตี ปกติเนี่ย 3-4 ทีก็น่าจะหลับแล้ว อันนี้ 3-4 ทีก็ยังยืนอยู่แบบสบายๆเลยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ stack จานไม่ได้อัพไปด้วยนะ ในการต่อสู้เมื่อกี้นะครับ จานคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เลือดครับ ใส่ไปให้เต็มสูบไปเลย และส่วนวงแหวนที่ใช้นะครับ จานเลือกใช้เป็นดอกไม้ล้วนเลยดีกว่า ถ้าลง PVP นะ สบายครับ เรียกได้ว่า อุ่นใจ เพราะว่ามันเป็นทักษะที่ช่วย save ตัวเองได้ทุกทักษะเลยนะครับ ส่วนวงแหวนวิญญาณที่เป็นอันเนี้ย จะแนะนำกวางที่เป็นกวางหนึ่งมากกว่านะ นี่ เพิ่มเลือดให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมจะได้เพิ่มมากขึ้น และช่วยเพิ่มความอึดให้ตัวเองจากความสามารถของทักษะ อันนี้ด้วยนะ ที่เป็นกวางนะครับ เดี๋ยวเราลองไป PVP ดูสักคนหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงกัน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณระดับสูงกันบ้างนะครับ 1,700,000นี่คือ จะได้ยืนหรือเปล่าเนี่ย 1,400,000 1,400,000นี่ก็ โอ้โห หนักนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ถังห้าว5ดาวแดงนะครับ อ่ะ มาลองดูนะครับว่ามันจะช่วยเราถึกขึ้นมากแค่ไหนเวลาโดนโจมตี เพราะว่าจะลองไป PVP เมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่าเหมือนมันบั๊กนะครับ ระบบมันบั๊กอยู่ทำให้ ไม่เห็นฝั่งตรงข้ามว่ามีกี่ตัวอะไรเงี้ย มาแต่ถังซานตัวเดียว จากก็เลยคิดว่า อ่ะ โอเค งั้นลงกับสัตว์วิญญาณก็ได้นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ เรามีปู่แรดอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ลดอัตราคีฝั่งตรงข้ามดูครับ เราก็ให้ถังซานพับไป ลองดิทุบเข้าไหม อยู่ในระดับที่ เธอหน้าเราโดนแน่ครับ งั้นเรากดบัฟให้กับตัวเองครับ นี่ตั้งท่าเลย เตะท่าไว้เลยครับ เพราะว่าโดนแน่ๆ อยากจะรู้ว่า จากปกติที่โดนแล้วตอนนี้ที่โดนเนี่ยจะเบาไปกว่ากันแค่ไหน โหฟื้นฟูเลือดด้วย น่าเกลียดจัดๆ เอ้ากดผิดตัว เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ใช้ได้เลยเลือดแทบไม่ลดเลยครับ เพราะว่าเลือดลดจากการที่ บัฟเริ่มหมดนะครับ โห ถึกมากนะบอกเลยว่ามีปูแรดอยู่เนี่ย อุ่นใจเลยครับต้องจัดการตัวฮิวเขาก่อน ปูแรดยังยืนเตะท่าอยู่ครับ ยังไงครับมี2คน นี่แหละครับคือพอท่าหมดปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับ หมด เขาเรียกว่าหมด ระบบการป้องกันของเขาแล้วนะครับครบ4 เทิร์นไปแล้วด้วย นี่โหยังกล้ามารีวิวถังซาน อยากได้ถังซาน2ดาวแดงถึกมากนะถ้าระดับดาวดีกว่านี้เนี่ย คือเมื่อกี้ยืนได้สบายๆเลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าหากคุณต้องการตัวที่อึดถึกทนสร้างความ อึดให้กับทีมทำให้ทีมธรรมดากรอบๆเหมือนเลกลายเป็นเปเร่ที่เรียกว่าหินก้อนหนึ่งก็ว่าได้ต้องเลือกปู่แรดเข้าไปในทีมปู่แรดเบอร์1อย่าลืมกาเบอร์1กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวปู่แรดหรือว่าปู่หนิวเกาของเรา1ใน4อาวุโสสำนักถังนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับถ้าหากมีข้อมูลไหน ผิดพลาดตกหล่นไม่สมบูรณ์ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับใครดูและชอบใจอย่าลืมกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้ามีเสียงแหบเสียงแห้งอะไรไปบ้างต้องขออภัยนะครับช่วงนี้อากาศอยู่ๆก็เย็นจานก็เหมือนจะเป็นหวัดอีกแล้วนะครับ ไงฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description มีอะไรก็สามารถสอบถามเข้าไปเพิ่มเติมข้อมูลได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้จานต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้คลิปหน้าเป็นตัวไหนรีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรลองคอมเมนต์กันได้นะครับ จากคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ